รีวิวสินค้ากับออโรร่าหนึ่งนาที เริ่มค่ะ วันนี้ค่ะออโรร่าขอเอาใจคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ กับพระประจำวันอาทิตย์ อาร์ เอส ล้อม
ตัวกรอบพระผลิตจากทองแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรอบกันน้ำประดับไปด้วยพลอย อาร์ เอส หรือว่าพลอยสังเคราะห์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พระประจำวันเกิดคือปางถวายเนตร พระพุทธรูปที่อยู่ในอิริยาบถยืน ลืมพระเนตรทั้งสอง เพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองผสานกันอยู่ระหว่างพระเพลาหรือตักนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระประจำกายที่จะช่วยเสริมในเรื่องของจิตใจให้ดีขึ้น เมื่อเราต้องเจอกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา จะทำให้นึกมีสติเน้นย้ำและหาทางออกได้อยู่เสมอ พกไว้ข้างกายจะช่วยเกื้อหนุนให้เจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเกิดวันอาทิตย์แล้วกำลังมองหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ พระประจำวันอาทิตย์ช่วยคุณได้ค่ะ และสำหรับใครที่ซื้อสินค้ากับทางออโรร่านะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากร้านออโรร่านั่นเอง และวิธีการสั่งซื้อสินค้าค่ะ ง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงแค่เข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือทุกช่องทางออนไลน์ของออโรร่าเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ห้ามลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ หรือสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ